เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานก็ปิดขึ้นที่เกือบระดับ high ของวันนะคะ แต่ว่าแรงที่เหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ายังคงอยู่ในกรอบเดิมที่เคยเป็นมาเมื่อก่อนอยู่นะคะ ก็ทำให้upside เนี่ยดูเหลือน้อยนะคะ เพราะว่าเครื่องมือระยะสั้นในกราฟ 60 นาทีเนี่ยเริ่มปรับระดับสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวต้านเนี่ยนะคะเราก็เลยขยับขึ้นมาเป็น 1305 กับ 1312 นะคะ ก็คือยังไม่น่าขึ้นไปไกลมากแล้วก็ยังไม่น่าจะถึงขั้นขนาดทำ high ใหม่ได้นะคะ ก็ยังน่าจะเน้นเป็น ขึ้นขายตามแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แนวรับในวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1295 กับ 1287 ค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว TOP นะคะ จะเห็นว่า MACD ตัด Signal Line ขึ้นมา แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยให้สัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่อง ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพักตัวไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ภาพรวมเนี่ยเสียหายเท่าไหร่นักนะคะ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมบริเวณ 68.50 บาทถึง 69 สลึงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับของ TOP ก็จะอยู่ที่ 65 แล้วก็ cut loss ที่ 64 ค่ะ ถัดมาเป็น IRPC นะคะ ตัวนี้มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ RSI แล้วก็ Modified Stochastic นะคะ ขณะที่ราคาเนี่ยดูเหมือนว่าจะสร้างฐานได้แล้วนะคะ ก็น่าจะถือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แนวรับจะอยู่ที่4บาท18นะคะ แนวต้านแรก4บาท34นะคะ แล้วก็ถัดไปที่4บาท50 cut loss ที่4บาท10สตางค์ค่ะ ถัดมาเป็นตัว STA นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยพักตัวลงมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนะคะ แต่ว่าก็ยังยืนได้ที่แนวรับ EMA 25 วันนะคะ เมื่อวานก็ขึ้นมาปิดที่ high ของวันนะคะ ถ้าเครื่องมือระยะสั้นก็กลับมาส่งสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นทดสอบ EMA 200 วันประมาณ 17-17 บาท 20 ได้นะคะ รับจะอยู่ที่ 16 แล้วก็ cut loss ที่ 15.70 ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นซิงเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็ไหลลงมานานหลายวันแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อยๆโค้งตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่ สร้างฐานบริเวณ 17 บาท หรือแถวแถว EMA 25 วันจนดูเหมือนว่าจะมั่นคงดีแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเริ่มทยอยกันฟื้นตัวนะคะ ก็คิดว่าซิงเกอร์นะคะแนวต้านแรก 18 บาท 80 แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ high ใหม่ได้ด้วยนะคะ ตาม trend line ก็น่าจะประมาณสัก 19 บาท 90 ได้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 17.60 แล้วก็ cut loss ที่ 17.20 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ